สรุปข่าวเด่นประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข่าวแรกค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เก้านาฬิกา นายควงสายแจ่ม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดมหาสารคาม พร้อมเจ้าหน้าที่ในสังกัดประชุมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ครั้งที่ สิบเอ็ด ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผ่านระบบทางไกลผ่านจอภาพ วิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ณ ห้องประชุม สี่ศูนย์หนึ่ง สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดมหาสารคาม และในวันเดียวกัน นายควงสายแจ่ม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดมหาสารคาม พร้อมเจ้าหน้าที่ในสังกัดได้ร่วมประกาศเจตนารมณ์ให้คำมั่นว่าจะปฏิบัติหน้าที่และบริหารหน่วยงานอย่างซื่อสัตย์สุจริต โปร่งใสและเป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล ประกาศเจตจำนง กสร คุ้มครองสิทธิ สุจริต โปร่งใส ไร้คอร์รัปชัน และเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายควงสายแจ่ม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดมหาสารคาม ร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการ สังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดมหาสารคาม เข้าตรวจเยี่ยมและส่งเสริมสถานประกอบกิจการ ที่มีกลุ่มแรงงานต่างด้าว เพื่อทำความเข้าใจ ไม่ให้เกิดการตระหนก จนเป็นเหตุให้ไล่แรงงานต่างด้าวออกจากงาน ซึ่งจะส่งผลให้เกิดการเคลื่อนย้ายและหลบหนีจนทำให้ควบคุมการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโคโรนา สองศูนย์หนึ่งเก้า ได้ยาก โดยให้นายจ้างมีการจัดระบบความปลอดภัยด้านสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด ณ บริษัทขอนแก่นแหอวนจำกัด สาขามหาสารคาม โดยมีลูกจ้างจำนวน ห้าร้อยแปดสิบเอ็ด คน เป็นลูกจ้างสัญชาติไทยจำนวน ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด คน และลูกจ้างสัญชาติพม่าจำนวน หกสิบ คน เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายควงสายแจ่ม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดมหาสารคาม ร่วมประชุมคณะกรรมการจังหวัดมหาสารคาม หัวหน้าส่วนราชการ และนายอำเภอ ครั้งที่ สิบทับ สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ วัดขุนพรหมดำริ บ้านอุปราช ตำบลท่าสองคอน อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม โดยมีนายเกียรติศักดิ์ ตรงศิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเป็นประธาน ในเวลา สิบสามนาฬิกา นายควงสายแจ่ม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดมหาสารคาม ร่วมคณะออกนิเทศตรวจเยี่ยม และติดตามประเมินผลการปฏิบัติงาน การป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยออกตรวจเยี่ยมจำนวน สาม จุดตรวจ ณ อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม ได้แก่ จุดที่หนึ่ง ด่านชุมชนหนองคู ตำบลหนองแสง อำเภอวาปีปทุม จุดที่สอง หน้าโรงเรียนอนุบาล ตำบลหนองแสง อำเภอวาปีปทุม และจุดที่สาม บ้านตำแย ตำบลแคน อำเภอวาปีปทุม โดยมีมาโดยมีนายวิวัฒน์ อินไทยวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายควงสายแจ่ม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดมหาสารคาม มอบหมายนางสาวราตรีสังคมศิลป์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ร่วมประชุมคณะกรรมการรักษาความมั่นคง และความสงบเรียบร้อยจังหวัดมหาสารคาม ครั้งที่ เจ็ด ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ห้องประชุมพระบรมธาตุนาดูน ศาลากลางจังหวัดมหาสารคาม โดยมีนายธรรมนูญแก้วคำ รองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานและในวันเดียวกัน นายควงสายแจ่ม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดมหาสารคาม มอบหมายให้นางสาวพลภาเมอาภรณ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ พร้อมด้วยนางสาวพรนิภาอุทกัง นักวิชาการแรงงาน ร่วมกับเจ้าหน้าที่หน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงาน ออกตรวจเยี่ยมสถานประกอบกิจการที่มีการจ้างแรงงานต่างด้าวเพื่อสร้างการรับรู้และทำความเข้าใจให้สถานประกอบกิจการจัดให้มีมาตรการทางด้านสาธารณสุข และดำเนินการตามมาตรการป้องกันและควบคุมโรค และห้ามเคลื่อนย้ายแรงงานต่างด้าว รวมทั้งส่งเสริมให้ปฏิบัติตามประกาศกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเรื่องแนวทางในการเฝ้าระวังการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จำนวน สาม แห่ง ได้แก่ บริษัท เค เอส เอฟ Food Product จำกัด ห้างหุ้นส่วนจำกัดสิริธนาคอนสตรัคชั่นแอนด์ซัพพลาย และสถานประกอบกิจการของนางสาวรุณณี โคตตาแสง และในเวลา สิบห้า นาฬิกา นายควงสายแจ่ม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดมหาสารคาม ร่วมประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดมหาสารคาม ครั้งที่ สามสิบ ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ห้องประชุมบุษราคัม สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมหาสารคาม โดยมีนายเกียรติศักดิ์ตรงศิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานกสร.คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน